เพิ่งไม่ได้โอ้โหเนื้อดีอะไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะทุกคน หาของรีวิวแป๊บหนึ่งคลิปนี้จะเอาตัวไหนรีวิวดีนะ เลือกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ pjas J นะคะ วันนี้นะคะพึ่งก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่อยู่ในร้านของพึ่งเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะ น้องก็จะมีความน่ารักความ slow ขนาดไหนจะโดนใจหลายคนหรือเปล่า ตัวที่พึ่งจะเลือกมารีวิวในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ แต่ละตัวจะน่ารักไหมอะทุกคนอยากดูเนื้อไหมว่าเป็นแบบไหน เรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่สีออโรราก่อนเลยละกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องเชอรี่แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะตัวนี้เป็นกลิ่นเชอรี่นะคะ สีข้างบนคือไล่ลงมาสวยมากๆเลย หันหน้ามาหน่อยจ้าให้ดูข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะโดรายากินะคะ สีออโรราตัวนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ น้องน่ารักมากจริงๆ ดูข้างล่างนะคะ ข้างๆนะคะ แล้วก็ข้างบนแบบนี้ค่ะ ดูแก้มของน้องนะคะ เป็นสีชมพูละเลื่อเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ปังก้นหอยค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นสายไหมนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าตัวนี้เนื้อหนึบหนับมากเลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้องเกมนะคะ ที่ออกใหม่ล่าสุดของ iBloom เลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้อง Angel Bunny จ้า แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Angel Cat ค่ะ จริงๆ สีนี้ออกชมพูเนาะแต่แอบดูคล้ายออโรราเหมือนกันนะคะ เริ่มหยิบที่เจ้า Angel Bunny ก่อนเลยดีกว่านะคะ ส่วนตำหนินะคะสำหรับผึ้งนะคะ ขึ้นง่ายในช่วงหูของน้องค่ะ แล้วก็ตรงมงกุฎตรงนี้นะคะ แต่บอกเลยนะโดยรวมๆแล้วตัวนี้ก็คือตำหนิไม่ได้ขึ้นง่ายสักเท่าไหร่นะคะ จิ้มเลยแล้วกันเนื้อเป็นไง เนื้อก็จะมีความหนึบหนับนะคะ ความ slow ก็ประมาณอย่างที่เห็นเลยค่ะ น้องเนื้อดีใช่เล่นนะตัวนี้เพิ่งชอบมากๆเลย ความรู้สึกที่สัมผัสนะคะ ตอนที่กดน้องลงไปนะคะ น้องจะมีความนิ่มๆนะคะ แล้วตรงมงกุฎตรงนี้นะคะ สามารถจิ้มได้ด้วยนะ เนื้อไม่แข็งนะคะ หันหลังหน่อยจ้า เราขอจิ้มแบบคู่หน่อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าควรมีเก็บไว้ของจริงคือสีสวยมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่เพิ่งจะบีบนะคะ นั่นก็คือเจ้าโดรายากิสีออโรราค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ของจริงคือสวยมากๆนะคะ แล้วบอกก่อนนะคะว่าหน้าของน้องนะคะมีความเคลือบนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรค่อยๆบีบแบบนี้ค่ะ เพื่อไล่ลมน้องออกนะคะ เนื้อแบบสุดๆค่ะหนึบหนับหนึบหนับมากจริงๆ แล้วดูความ slow ของน้อง ค่อยๆขึ้นมาแล้วค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าให้บีบข้างหลังแบบนี้แบบค่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงส่วนหน้านะคะ ไม่จำเป็นก็คืออย่าไปโดนเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตรงที่แบบตำหนิขึ้นง่ายมากที่สุดนะคะ ทุกคนหนึบหนับหนึบหนับ หนึบหนับโอ้โห ปังค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชิ้นที่เพิ่งบอกเลยค่ะ ว่าตัวนี้นะคะคือสวยมากๆนะคะ กลิ่นหอมสุดๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าปังก้นหอยสีออโรราค่ะ กลิ่นก็คือสายไหมสุดๆมากๆเลย ขอจิ้มก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้คือเพิ่งไม่ได้ โอ้โห เนื้อดีอะไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะทุกคน ตะลึงค่ะ เพราะว่าเลิกบีบมานานพอสมควรนะคะ แล้ววันนี้กลับมาบีบอีกคือสุดๆเลยค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าน้องมีการโซ่นะ แต่จิ้มไปตรงนี้ไม่ค่อยโดนน้องสักเท่าไหร่นะ ความรู้สึกคือฟินมากค่ะ ฟังเสียงอีกรอบนึง แบบนี้ค่ะ เนื้อคือปังสุดๆจริงๆค่ะ ขอจิ้มอีก ส่วนตำหนิจะขึ้นง่ายตรงช่วงข้อต่อแบบนี้นะคะ เล่นไปก็ค่อยๆระวังหน่อยนะคะ สีข้างหลังก็จะเหมือนขนมปังจริงมาก สวยมากๆเลยทุกคน ดูเนื้อ หนึบหนับมากจ้า ไม่มีคือพักก่อนนะคะ พักแล้วรีบมาซื้อเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนื้อดีมากๆจริงๆเลยนะคะ จิ้มไม่หยุดแล้วค่ะ รู้สึกแบบว่าแอบติดใจตัวนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้องเชอรี่นะคะ กลิ่นเชอรี่ของเรา ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าของจริงคือสวยมากนะคะ ความ slow ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ แต่แนะนำว่าควรมีเก็บไว้นะคะ เพราะว่าของจริงสวยมากจริงๆ เป็น rare item ของ iBloom เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะของ iBloom เลย นั่นก็คือเจ้า Angel Bunny ตัวนี้ค่ะ เนื้อหนึบเหมือนกันนะทุกคน น้องมีความเคลือบนะ แต่บอกเลยว่าของจริงก็คือมีความน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งสุดๆเลยนะคะ ใครที่ชอบสายออโรล่านะ เพิ่งแนะนำเลยว่าควรมีเก็บไว้นะคะ ตามมาด้วยเจ้าทีมบัตเตอร์ค่ะ เพิ่งขอเลือกเจ้าครัวซองปากกาตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นขนมปังค่ะ น้องน่ารักนะคะ เป็นทั้งปากกาแล้วก็สกุชชี่ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ American Premium Hot Dog ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเนื้อดีมากๆ และกลิ่นหอมสุดๆค่ะ เป็นกลิ่นขนมปังค่ะ ตามมาด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดเนื้อนิ่มมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าปอมปอมนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นขนมปังค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะ เนื้อ slow มากๆเลยนะคะ เป็นแพนเค้กแมวนะคะ กลิ่นขนมปังเหมือนกันค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยค่ะ French Braid นะคะ เป็นไซส์กลางค่ะ ตัวนี้เนื้อก็นิ่มมากๆ และกลิ่นก็หอมสุดๆเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะขอเริ่มบีบจากเจ้าตัวนี้เลยละกันนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่เพิ่งเล่นมานานแล้วนะ จิ้มเลยแล้วกัน เนื้อน้องก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เนื้อ slow จ๋ามากแล้วก็มีความนุ่มนิ่มสุดๆเลยนะคะ ดูเนื้อสิคะ เนื้อโดนใจมากๆเลยค่ะ โอ้โห หนึบหนับค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เนื้อ slow จ๋ามาก ไม่เชื่อลองดูนะ จิ้มไปแล้วค่ะ ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ความหนึบมีไหม บอกเลยนะคะว่ามีค่ะ ดูเนื้อดูเนื้อ ค่อยๆขึ้นมาแล้วค่ะ จิ้มไปอีกรอบนึง ถ้าใครชอบสกุชชี่ที่ slow จ๋ามากๆ เพิ่งแนะนำตัวนี้เลยค่ะ slow มากจริงๆ slow สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นตัวที่เพิ่งชอบมากๆนะคะ กลิ่นก็หอมสุดๆค่ะ นั่นก็คือเจ้า American Premium Hot Dog นะคะ เดี๋ยวจิ้มให้ดู คือทุกคนน้องมีไม้ใช่ไหม แล้วก็เนื้อประมาณนี้เลย มีความหนึบหนับ แต่ไม้ของน้องจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจิ้มไปได้เลย ตรงนี้จะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะ แล้วก็จะไม่ค่อยเจอแกนน้องด้วยนะคะ จิ้มไปได้แบบนี้เลยค่ะ เนื้อคือแบบว่าฟินสุดๆ กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ ออกใหม่ล่าสุดนะคะ เจ้าเกมปอมปอมฮัมสเตอร์นะคะ เนื้อคือนิ่มสุดๆค่ะ นี่ ทุกคนเนื้อคือแบบว่าปังมาก ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ จิ้มข้างหลังให้ดูค่ะ ดูถึงความ slow ของน้องนะคะ แล้วก็เนื้อน้องที่มีความหนึบหนับนะคะ สุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ความน่ารักกินใจนะคะ แล้วก็เนื้อโดนใจสุดๆเลยค่ะอ่าขออีกทีนึง ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าครัวซองปากกาค่ะ ขอแกะก่อนเลยละกัน ตัวนี้คือแบบว่าไม่ได้บีบนานมากนะ นี่เลยนะคะ เป็นปากกาจะบีบง่ายไหม เพิ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้สามารถถอดออกมาได้ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือปากกานะคะ เป็นหมึกเจลนะคะ เราสามารถเอาสกุชชี่นะคะ แยกออกจากปากกาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถจิ้มได้แบบนี้เลยค่ะ น้องเนื้อแบบว่ามีความหนึบหนับนะคะ เนื้อดีค่ะทุกคน กลิ่นหอมสุดๆ ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครซื้อไปนะ ได้ทั้งปากกาแล้วก็สกุชชี่นะคะ ยังได้ทั้งความฟินนะคะ และกลิ่นที่หอมมากๆนะคะ ตระกูลเนยเลยค่ะ โอ้โห สุดๆค่ะตัวนี้ ดูความ slow ของน้อง ดูเนื้อที่หนึบหนับของน้อง ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคน อ่า จิ้มไปจิ้มไปก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ หยุดไม่อยู่ค่ะ ขอจิ้มข้างๆนะคะ หนึบหนับหนึบหนับใช้ได้สุดๆเลยค่ะ โอ้ยยังไม่พอใจค่ะ เริ่มหมั่นเคี้ยวแล้วค่ะ ขอจิ้มอีกทีนึง
เป็นไงบ้างคะทุกคน เนื้อน้องเป็นไงบ้าง โดนใจกันบ้างหรือเปล่า ชอบตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ดูคลิปเพิ่งจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พึ่งด้วยนะคะ เพิ่งบอกเลยว่าแต่ละตัวนะคะ import มาจากญี่ปุ่นหมดเลยค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ใครสนใจก็ทักได้ที่ ไลน์ แอท pjas J ค่ะ